นี่คือพฤติกรรมที่เป็นภัยคุกคามซึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากคนใกล้ตัว นี่คือพฤติกรรมของคนร้ายที่มาในรูปแบบของการส่อง และนี่คืออันตรายจากการโพสต์การแชร์บนโซเชียลที่เปิดเป็นสาธารณะ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นคุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ cyberstalking หรือการสะกดรอยทางไซเบอร์ เป็นการผสานสองคำศัพท์จากคำว่าไซเบอร์ซึ่งหมายถึงการกระทำที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ และ stalking ซึ่งหมายถึงการเฝ้าติดตาม การสะกดรอยตาม แล้วคำนี้สำคัญกับเรายังไง เราขอพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกคำศัพท์ไปด้วยกันกับพันตำรวจเอกมรกตแสงสระคู ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ cyberstalking คืออะไรครับ
Cyberstalking นะครับหรือว่าการสะกดรอยทางไซเบอร์ คือวิธีการที่คนร้ายเนี่ยจะใช้คัดเลือกเป้าหมาย เมื่อเขาล็อกเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาจะใช้วิธีการติดตามผ่านโลกโซเชียลนะเป็นเรื่องของการดูข้อมูลตัวเหยื่อเนี่ยไปเช็คอินอยู่ที่ไหน เดินทางกลับบ้านเวลาไหน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลทำให้ผู้ติดตามใช้ศึกษาไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเหยื่อ แล้วไปสะกดรอยทางกายภาพจริงๆนะครับ
แรงจูงใจของกลุ่ม stalker
อาจจะเป็นจากการคลั่งไคล้ต้องการเข้าถึงเพราะว่าเขาอาจจะมีภาวะทางสภาพจิตใจ ซึ่งเมื่อเกิดอาการคลั่งไคล้พวกเนี่ยเขาอาจจะอยากเข้าถึงเข้าตัว แต่ว่าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ บางกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้คลั่งไคล้แต่ต้องการที่จะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ อย่างกรณีพวกใคร่เด็กอาจจะใช้วิธีการเข้าถึงตัวเด็กโดยผ่านทางโซเชียลมีเดียมีการศึกษาพฤติกรรมของเด็กเพื่อที่จะเข้าถึงตัวเด็กได้ยังไง
ข้อมูลที่คนร้ายมักจะใช้ติดตามเหยื่อ แล้วแนวโน้มกลุ่มเป้าหมายที่มักตกเป็นเหยื่อเป็นยังไงครับ
คือข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล address ตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล ต่างๆนะครับ ไอ ดี ไลน์ พวกนี้สามารถจะชี้ยืนยันมาหาตัวเราได้ อันนี้เราต้องปกปิดไม่เปิดเป็นสาธารณะให้ใครก็ตามนะครับ สามารถเข้าถึงได้ ถ้าเราไปที่ต่างๆ แล้วเราชอบไปเช็คอินนะตัวของผู้ที่จะมาติดตามนะครับเขาสามารถที่จะเข้าถึงตัวและเข้าถึงข้อมูลเราได้ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งร่องรอยหรือใช้ชีวิตประกาศให้ชาวโลกรู้นะครับ คือณปัจจุบันเนี่ยเราน่าห่วงเด็กและเยาวชนนะครับ เพราะว่าเด็กและเยาวชนเราเนี่ยใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการสื่อสารกับกลุ่มเพื่อน แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ปิดกั้นความเป็นส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ เรื่องของวุฒิภาวะทางปัญญาตัว stalker ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะเอาข้อมูลเหล่านี้ มาเป็นตัวสร้างความไว้วางใจ แล้วก็เตรียมเพื่อที่จะไปสู่การล่วงละเมิดได้
Cyberstalking เข้าข่ายผิดกฎหมายยังไงครับ
เราต้องดูเรื่องพรบข้อมูลส่วนบุคคลเป็นหลักนะครับว่ามีการเอาข้อมูลเราไปทำให้เกิดความเสียหายหรือไม่ แล้วอีกอย่างคือเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ไม่ว่าจะละเมิดสิทธิ์ในด้านใด อันนี้มันอาจจะไม่ผิดในทางกฎหมายอาญาแต่อาจจะผิดในเรื่องกฎหมายแพ่งหรือว่าอะไรที่ไปละเมิดความเป็นส่วนตัวทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ก็อาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาก็ได้นะครับ
และถ้าเราเจอ cyberstalking เราจะแจ้งเบาะแสหรือแจ้งความได้ยังไงครับ
ถ้าทางกายภาพมีการสะกดรอยแล้วก็ติดตาม สามารถที่จะขอความช่วยเหลือทางเจ้าที่ตำรวจผ่านสาย หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้นะแจ้งความแล้วเจ้าที่ตำรวจแต่ละพื้นที่เขาสามารถที่จะส่งสายตรวจไปช่วยดูตรวจสอบได้นะครับ บางกรณีเราจะเห็นได้ว่ามีคนมาด้อมๆมองๆหน้าบ้านเราซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ เขาอาจจะเป็น stalker ที่ดูว่าเรามีเช็คอินที่นี่หรือเปล่า ก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือว่าถ้าเกิดเขามาละเมิดสิทธิ์เรา เราก็สามารถที่จะแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ
Cyberstalking ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจนำไปสู่การคุกคามอีกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่โลกไซเบอร์ แต่อาจนำมาซึ่งความสูญเสียในชีวิตจริง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าควรให้ความสำคัญกับคำคำนี้แล้วหรือยัง ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ ชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ นักสืบสายชัวร์รวมพลัง ต่อสู้ข่าวปลอม คิด วิเคราะห์ ตรวจสอบเนื้อหาก่อนกดไลค์กดแชร์ทุกครั้งนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม